โอ้ยแกนี่มันคือตัวตึงย่านลาดพร้าววังหิน ทนกระแสไม่ไหวจนต้องขอตามไปลอง ถึงต่อคิวนั้นก็ยอม เพราะว่ากลัวจะตกเทรนด์กับร้านนี้เลยจ้า สุกี้จินดา สุกี้สายพานสไตล์จีนเจ้าแรกในประเทศไทย เอาละค่ะ มาดูน้ำซุปกันดีกว่า น้ำซุปที่นี่มีให้เลือกทั้งหมด 7 ชนิดนะคะ เริ่มจากหม่าล่ามันวัว ตัวเนี้ยจะเผ็ดลิ้นชา เผ็ดสะใจ เผ็ดแบบสุดๆ soft ลงมาหน่อยก็จะเป็นหม่าล่าเผ็ดน้อย รองลงมาก็จะเป็นซุปต้มยำกุ้ง ซุปมะเขือเทศ ซุปเห็ดหอม ซุปกระดูกไก่ และซุปกระดูกหมู สุกี้จินดาพิเศษกว่าเจ้าอื่นตรงไหนรู้ไหม เป็นหม้อส่วนตัวจ้ะ และไม่ใช่บุฟเฟ่นะ เพราะว่าที่นี่เขาเอาใจคนชอบกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ กินเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น ไม่มีจับเวลาใดๆ และยังเหมาะกับคนนอนดึกด้วยนะ เพราะว่าเปิดยาวๆไปเลยทั้งคืนจนถึงตี 4จ้า และที่ทำให้เราตื่นเต้นเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ อาหารบนสายพานจ้า มีให้เลือกกว่า 40 อย่าง ทั้งลูกชิ้นลูกใจเสียบไม้ เยอะแยะไปหมด วัตถุดิบสดสะอาด จัดวางบนสายพานเป็นระเบียบเรียบร้อย อยากกินอันไหนก็หยิบไปเลยจ้า หยิบแล้วรูดลงหม้อคนเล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 คนให้มันสุกให้เข้ากัน โอ้โห สุกเร็วมาก น่ากินเกินปุยมุยอ่ะ สำหรับราคาของวัตถุดิบแต่ละอย่างจะขึ้นอยู่ที่ของสีไม้ สีตัวหนีบ หรือสีของถาด แล้วแต่ว่าเราจะหยิบอะไรมา ราคาจะเริ่มต้นที่ 5 บาทถึง 50 บาท หยิบใส่หม้อเสร็จแล้วนะคะ ใส่ไม้ลงไปในกระบอกได้เลย ตอนคิดเงินพนักงานจะมาเช็คตามจำนวนที่เราได้กินไปนั่นเอง เสียงของความอร่อยก็คือเสียงน้ำซุปที่มันเดือดปุดๆ เดินมาดูที่บาร์น้ำจิ้มกันบ้างจ้า มีน้ำจิ้มให้ปรุงเองด้วยนะ หรือว่าถ้าใครไม่มั่นใจในฝีมือจะหยิบน้ำจิ้มสูตรของทางร้านก็สามารถเลือกหยิบได้เลย ตักได้ไม่อั้นคนละ 30 บาทเท่านั้น เนื่องจากที่เราได้ลองปรุงน้ำจิ้มเองแล้ว แต่ไม่เป็นไปตามที่คาดคิด เลยต้องขอฝากความอร่อยไว้ที่น้ำจิ้มสูตรของทางร้าน นี่ก็จิ้มไปเลยสิคะ ขาดไม่ได้เลยคือน้ำจับเลี้ยงและน้ำฟัก เครื่องดื่มสมุนไพรสไตล์จีนขวัญใจร้านหม่าล่า สุกี้จินดามีทั้งหมด 3 สาขาด้วยกัน สาขาแรกประชาราษฎร์บำเพ็ญ 11 สาขาที่ 2 สาขาประชาราษฎร์บำเพ็ญ 5 และสาขาที่เรามาทานในวันนี้ก็คือสาขาลาดพร้าววังหิน ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึงตี 4 ทุกสาขา แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ